ละลมเย็นเย็นตะเวนคอยยืนซอยวอยอยู่เทียมท่าป่าเป็นลันสัตว์ซ้อนตอนฟ้าสิเปลี่ยนสี จิบจับและกางกี่เอื้องไว้ขึ้นห้างดังว่าเป็นสัญญาว่ายามน้อยเย็นแล้ว เบาเบาเสียงคนแววคือนอนนะ
สวัสดีค่ะแฟนๆค่ะ ตอนนี้นะคะเมื่อนี้ พิมพ์ใจว่าสิเข้าไปร้อยเอ็ดค่ะ
และยืนเบื้องลำขี้ไหล
เดี๋ยวสิไปหาชมตลาดจักหน้อยหนึ่งค่ะ
ขอฝากทุกกับแม่น้ำ
หลังจากที่อ่าพิมพ์ใจว่าสิไปนะ ย่างออกมามาเห็นกระรอกตัวเก่านะคะ ซึ่งกำลังกินมะเกลืออยู่ก็เลย
อยากไว้ลัง
เอ่อ
ไหลลง
เบิ่งแล้วก็เพลินๆดีค่ะ
บาง
มื้อนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ พิมพ์ใจสิพาไปเบิ่งอยู่หลังบ้านค่ะ มี ตัวนี้อยู่หน้าบ้าน ซึ่งเป็นกระรอกหางแดงค่ะ แต่ตัวอยู่ข้างหลังบ้านเป็นกระรอกดอนค่ะ ตามพิมพ์ใจมาค่ะ ค่ะแฟนๆตอนนี้พิมพ์ใจก็อยู่ที่หลังบ้านค่ะอยู่ที่หลังบ้าน แล้วสำหรับกระรอกดอนค่ะ มันสิอยู่กกแดงต้นนั่นค่ะ สิมาหากิน อ่าผลไม้ไปตามธรรมชาติค่ะ มีทั้งไก่ป่ามีทั้ง หลายๆอย่างค่ะ เพราะว่าบ้านพิมพ์ใจติดอยู่ อ่าสิว่าป่าก็บ่แม่นค่ะ เพราะว่ามันเป็นสวนเพิ่นแต่ว่า อ่า มันเป็นป่าเพิ่นบ่ทันได้ถางก็เลยมีทุกอย่างค่ะ มีทั้งไก่ป่ามีทั้งกระรอกกระแตนะคะ ในมีพี่ใดก็สิเข้าไป อ่าร้อยเอ็ดค่ะ ไปเยี่ยมอ่าแฟนๆของพิมพ์ใจ เอฟ ซี ของพิมพ์ใจแล้วก็มื้ออื่นค่ะ เป็นวันอังคารนะคะ วันที่แปดนะคะ พิมพ์ใจก็มีงานอยู่ที่ อ่าร้อยเอ็ดเช่นกันค่ะ และก็ขอให้แฟนๆของพิมพ์ใจติดตามกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงแม่ไหลพดไหลคองเมื่อไหลลงก็หวนคืนไม่ได้ ขอฝากความทุกข์ที่ใจพร้อมดอกไม้วิงวอนบูชา ไหลไปหน้าไหลลงย่องย่องเอาทุกข์ของผู้ข้าไปพร้อมแม่แม่เจ็บปวดแท้ขอฝากแม่ของข้าขอจะไหลขึ้นมาให้ลองเลยไปน้ำน้ำให้ลองเลยไปน้ำน้ำเออเออ บุญน้องไม่พอเพราะมันเป็นต่อเดี๋ยววาสนา บุญเธอสูงล้ำค่าดินและฟ้าผิดกันไกล รูปชั่วตัวดำเพียงได้ช้ำได้ปวดหัวใจ ถึงเรารักกันเพียงไรก็ไม่ได้เป็นคู่เคียงนอน ส่งทางแค่นี้บุญน้องมันกัน ไม่ได้ร่วมกันชีวิตฉันต้องอาวรณ์ เส้นขนานผ่านไม่ได้แน่นอนเขาสูงซับซ้อนกำแพงกันกลาง บุญเข้าสร้างร่วมกันนิดน้อยค่อยมากอดสำนีว่าท่านอะไรเครื่องทางความผู้สร้างความหักความแพงแย่งกันเพียงเบาวับกลางแสงสายฟ้าถึงเข้าหน้าคุณละมีชาติใหม่คันมีกิ่งจังได้เป็นสู่คู่ควัน บุญฉันไม่ควรเป็นคู่กับเธอ จากกันนะเออบุญญาไม่ส่งใจจริงขอบอกตามตรงยังรักยังหลงเธอทูลเหมือนเคยวาสนาไม่ถึงได้มาเพียงนี้ นับว่าแสนดีหาสิ่งไหนไหนเปรียบเปยถ้าฝืนผมได้คิดไปเลยชีวิตนี้เอ่ยอาจมีอันเป็นไป ถึงมีได้งานดองสองฝ่ายถึงมีได้งานดองสองฝ่ายท่านใช้ได้ความนอก
สวัสดีค่ะแฟนๆตอนนี้ค่ะพิมพ์ใจก็อยู่ที่ตลาดอ่า
สวัสดีค่ะ
สาทองค่ะร้อยเอ็ดค่ะมาเยี่ยมอ่าแฟนๆมาเยี่ยม Fc ทุกทุกท่านค่ะมื้อนี้ดีใจหลายค่ะเพิ่นก็ได้มีหลายแนวที่ฝากพิมพ์ใจถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าเป็นน้องเป็นนุ่งกันค่ะ อ่ามามื้อนี้ก็ อ่าบ่ได้ต้องการหยังมากมายต้องการอยากสิอ่าคบกันไปนานๆแล้วก็อยู่กันไปโดนๆดูแลกันนะคะ
แลกกัน
เพื่อความอ่าไปข้างหน้า
มีหยังก็ไปมาหาสู่กันดูแลกันไปเรื่อยๆเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะฮักกันแพงกันค่ะ
จ้ะมีหยังไปมาหาสู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนิดนึง เอฟ ซี ซื้อว่าได้ครับคนนี้
อะไรก็จ้า
ซื้อว่า
สุวาเพชรจ้า
อยู่ไสหันนี่ครับผม
อ่าอยู่หนองเอ้ยบ้านหนองนาสางจ้า
ปนสารนี่อยู่ตลาด
สะทองค่ะ
ตาทองมาขายของ
ค่ะ
ติดตาม ติดตามคุณนายตลอดนะว่าเนี่ย
ติดตาม ค่ะ
ตลอด
ติดตามค่ะ
ติดตามพี่พิมพ์ใจเพชรบาลานใช่ตลอดค่ะ
ติดตามช่องยูทูบ
ครับโอเคครับผม
ต่อไปก็จะได้มาหากันเรื่อยๆค่ะ
อันนี้ จ้า
พากันขายหมูอยู่ตลาดสะท้องค่ะ
ครับผมบ่เป็นหยังครับผมได้หลายคนเดี๋ยวไปลงแขก ดำหน้าให้ก็ได้ แต่ว่าบ่ได้กินฟรีได้เขาพี่นาจะไปดำหน้าให้ครับผมเดี๋ยว
โอ้
ยินดีเลยค่ะ
คุณนายหวังผลเลย
จ้าได้จ้าได้จ้า
เอาของมาฝากนี่ปีหน้าให้ไปดำหน้าให้
จ้า
ครับผมไปเกี่ยวพร้อม ผมมีของพี่ผมมีในโลก
ได้ค่ะ
โอเค
อันนี้ที่ลูกจากกันแนะนำแม่เรียนเนาะเข้าหมอน้ำเนาะ
ครับผม
จ้าจ้าโอ้ฝาก
จ้า
ฝากขอบคุณ
ถึง
ฝากถึง
พอปีเลียนนะวะ
ฝากถึงอ่าพี่ใหญ่เฮาค่ะแม่เลี้ยงนะว่าพี่เลี้ยงนะคะ
ค่ะ พี่เรียนกับบุตรรัตน์
ค่ะก็คงสิเบิ่งอยู่ในขณะนี้นะคะดีใจหลายนะคะคิดฮอดนะคะถ้าเพิ่นมายามใดเดี๋ยวเฮาไปเที่ยวกันเป็นทีมเลย
อยู่กทมเนาะ
แม่นจ้าจ้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
อยู่เหมือนกันว่าสักวันเขาลืมเราแน่ คิดอยู่เหมือนกันว่าสักวันเขาต้องเปลี่ยนแปลงเขาต้องลืมเราแน่ที่ได้แท้คือความปราชัยคิดอยู่หลายคืนเหมือนกันว่าสักวันเราต้องร้องไห้แม่ละเขาต้องจากเราไปไม่เหลือเยื่อใยแม้แต่คำอำลา จักเพียงหน้าบ่จักใจตามสันถึงสิผู้อยู่บ้างก็ยังได้เสือเขาตอนเขาเขาเริ่มขอความรักก็หนักใจตัวเองอยากหักเขาไหลนางถึงเข้าหน้าเขาชิงเขาชังเขาถิ่มเขาปล่อยละมันสิทุกข์บ่น้อยกว่าตั้งท่าทีได้ฟังเขาเว้าจังสั้นจังสิก็ใจอ่อนเอ็นไว้เสื้อใจเขาเลยเลยดังมนความคง ให้หนุ่มเขามาหาเรามายาเขาว่าจาอ่อนหวานพันล้อมติดเตียนทุกวันแต่ทางเขานั้นไม่เกะกะละลานคำพูดเหมือนอ้อยเหมือนตาลอีกไม่นานเราอ่อนอ่อนผ่อนตามยามไม่เห็นหน้าเขาไม่มาเราก็คิดถึงเขา ดึกดึกก็เหงานั่งพิงเสาจนเลยสองยามใจดวงนี้ รักทวีจนไม่อาจห้ามตีสองตีสามหลับไม่ลงเพราะมองลง ใจมันหอยกระนิ่งไปคิดทั่วพ่อปาละไม่พัดหัวเอียงใส่ไว้หัวเจอสาวน้อยเจอความรักมัวมัวต้องเจอข้าวเสียใจว่าท่านใดท่านนานข่าวการเจ็บช้ำเหมือนน้ำยำหัวใจเขาใส่เป็นคือความคิดไว้แต่ตอนต้นอีหลีเจอที่ความที่เสียใจเหมือนคิดไว้ไม่ผิดนิดเดียวจะตัดอะไรยายดีเขายังมีคำพูดห่วงเหนียวเหมือนที่คิดไว้หลายเที่ยวเรารักเดียวแต่เขารักหลายทางอยากดึงเอาโลกหมุนไปให้เร็วไวกว่าการเวลา หลายวันหลายปีหลายเดือนคงจะเคลื่อนห่วงใจลางลาเบื่อใจเสียจนละอาความรักปิดตาปิดหูอำพราง เป็นคือก้างข้าพ่อคงอยู่ใจทั้งทั้งที่หูก็ยังไรเสือเขาแม่นบ่เว้าก็คิดอยู่เหมือนกันว่าสักวันคงเจอแน่นอนก็เลยพอแน่นอนก็เลยพอ